เจ็ดสิงหายุบหรือไม่ยุบก้าวไกล สิบสี่สิงหานายกที่ชื่อเศรษฐาจะยังอยู่หรือไป ยี่สิบสองสิงหา ทักษิณชินวัตรจะพ้นจากความเป็นนักโทษแล้วจะมีบทบาทการเมืองเกือบจะทันทีอย่างไร เพราะว่า แม้จะไม่ได้ไปดูไบตามที่ขอศาล ทักษิณก็คงจะมีแผนอะไรที่เตรียมจะไปทำที่ดูไบวันที่หนึ่งถึงสิบหกสิงหาที่ขอศาลแล้วศาลไม่อนุมัติ ก็คงจะ ได้เห็นกิจกรรมการเมืองเหล่านั้นในประเทศไทยเอง ความเคลื่อนไหวเบื้องหลังที่เกิดขึ้นขณะนี้ มีการโยนหินถามทาง ว่าเป็นสูตรที่จะต้อง กวาดก้อนกรวดในรองเท้าออกไป ก้อนกรวดในรองเท้าสำหรับรัฐบาล ผสมสามร้อยสิบสี่เสียง ก็คงหนีไม่พ้นปัญหาในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็คือบิ๊กป้อม บ้านป่า <coughs> ที่เป็นปราการ ศูนย์บัญชาการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นมีอาการ ฝีแตก เห็นได้ชัดเจนว่ากลุ่มก้อนที่อยู่ใต้บิ๊กป้อมนั้น จำนวนหดตัวลง ที่มารวมตัวกันอยู่ภายใต้ ธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ภายใต้รัฐบาล ที่มีทักษิณชินวัตร เป็นเงาตะคุ่มอยู่ข้างหลังใหญ่โต ความสนิทสนมของธรรมนัส กับทักษิณดูเหมือนยิ่งวันยิ่งจะขยับใกล้เข้ามาฝั่งนี้มากกว่าที่จะอยู่บ้านป่ารอยต่อ บ้านป่ารอยต่อมี บุคลากรที่ออกมาส่งเสียงดังยืนคนละข้างกับกลุ่มธรรมนัสอย่างเห็นได้ชัดเช่นเดียวกัน ธรรมนัสนั้นเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐโดยตำแหน่ง แต่ว่าอาการการขยับตัวของกลุ่มก้อนของกลุ่มธรรมนัส เมื่อวานนี้มีรูปสามสิบเอ็ดสส รวมตัวกันและบอกว่าพร้อมจะลงชื่อขับไล่ คนที่ออกมาพูดปกป้อง บิ๊กป้อมนั่นก็คือ สามารถสส ทั้งหลายที่ถือว่าได้เข้ามาในพรรคนี้ ก็ต้องถือว่าบิ๊กป้อมเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดอย่างน้อยที่สุดโดยทางการ แต่ว่า ในแง่ปฏิบัติและในการขยับ เพื่อที่จะนำไปสู่การ เดินหน้ารวบ ควบรวม ฐานเสียงทั้งหลายแหละ ได้ปรากฏเห็นชัดเจนว่าทักษิณกำลังขยับดึงเอาส่วนสำคัญของพลังประชารัฐที่อยู่ใต้ธรรมนัสนั้นมาเป็นพวก จะมีการสลับปรับชื่อ หรือ การอพยพโยกย้ายข้ามพรรคมาอยู่เพื่อไทยหรือไม่ นั่นเป็นก้าวต่อไป แต่ณวันนี้ถ้ามีการยกมือในสภา ถือได้ว่า ทักษิณยังสามารถระดม จำนวนเพียงพอเกินครึ่ง สามร้อยเสียงเกิน ฉะนั้นไม่มี ความหวั่นเกรงว่า หากกลุ่มของธรรมนัสจะขยับขยายตัวห่างไกลจากบิ๊กป้อม รัฐบาลชุดนี้ก็ยังอยู่ได้ แต่เผื่อเหลือเผื่อขาด ก็ยื่นมือไปที่พรรคประชาธิปัตย์ ภายใต้การนำของเฉลิมชัยศรีอ่อน ยกเว้นสมาชิกพรรคอาวุโส สามสี่ ท่าน นอกนั้นอยู่ใต้การกำกับดูแลของหัวหน้าพรรคคนใหม่ คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน ซึ่ง จะดูจากท่าทีลีลา และดูจากเบื้องลึกของการพบปะสนทนา ก็ไม่มีอะไรต้องสงสัยว่า สส ประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่ ว่ากันว่านับไปนับมา ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด คน จากทั้งหมด ยี่สิบห้า ในประชาธิปัตย์ ก็อาจจะพร้อม ที่จะกระโดดข้ามมาอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล ถ้ามีการจัดสรรกันมีจากการ จัดแจงพบปะ ตกลงไม่เป็นทางการ ก็น่าจะรวมกัน จากปัจจุบันรัฐบาลที่มี สามร้อยสิบสี่ เสียงในสภานั้น เป็นไปได้ว่าขยับซ้ายขยับขวา โยก ผ่ากลางพรรคพลังประชารัฐ เผาบ้านป่าซะ เหลือกี่คนให้รู้กันไป โดยเฉพาะถ้าหากว่ากลุ่มคุณธรรมนัสบอกว่าถ้ามาอยู่ฝั่งนี้ โอกาสที่จะมาอยู่ในรัฐบาลครม.ตำแหน่งแห่งหน connection ทั้งหลายแหล่มีแต่จะเฟื่องฟู หากยังเกาะติดกับลุงป้อม โอกาสมีแต่เป็น Sunset Industry อุตสาหกรรมอัสดง แต่ในขณะนี้การเคลื่อนไหวเราจึงเห็นได้ชัดเจนว่าคุณธรรมนัสนั้นได้แสดงบทบาท ที่พยายามที่จะข่มจิตข่มใจว่าทำไมคนของ บิ๊กป้อมที่ออกมาท้าทายกลุ่มคุณธรรมนัสนึงจึงกล้าเสี่ยง หรือว่า ความพยายามที่จะส่งเสริมให้บิ๊กป้อมยังมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล ถ้าไม่ได้เป็นรองนายกดูแลความมั่นคง ความฝันสูงสุดที่จะเป็นนายกนั้นเนี่ยทำไมกลุ่มธรรมนัสจึง ดูเหมือนช่วงหลังจะขาดความกระตือรือร้น กลายเป็นหน้าที่ของคนรอบข้างของบิ๊กป้อมไม่กี่คนที่ต้องออกมาแสดงจุดยืนความจงรักภักดีให้กับบิ๊กป้อมเท่านั้น อาการบิ๊กป้อมที่ไม่เคยมาประชุมสภาเลย ไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับทักษิณหรือนายกรัฐมนตรีเศรษฐา คุณเศรษฐาเคยพูดชัดเจนผมไม่ชอบป่าผมชอบเมือง คุณทักษิณเคยพูดออกมาบอกว่าเรื่องสวสี่สิบคนที่ไปร้องเรียนศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณเศรษ นั่นแหละ ดูหน้าก็รู้ว่าเป็นพวกใคร แล้วก็บอกบ้านป่านั่นแหละที่เป็นปัญหาฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าความระหองระแหงนั้นเนี่ยมีปรากฏให้เห็นชัดเจน ดังนั้นมีคนไปนั่งคิดตัวเลขแล้วครับว่าถ้ามีการจัดรัฐบาลผสมใหม่ผ่ากลางพรรคพลังประชารัฐและก็อพยพโยกย้ายประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่มา ก็อาจจะได้ถึงสามร้อยยี่สิบเสียง จากปัจจุบันสามร้อยสิบสี่เสียง โดยไม่ต้องเคลียร์ใครอย่างเป็นทางการ ตกลงกันระหว่างกลุ่มธรรมนัสและบิ๊กป้อมว่าใครจะเป็นคนยึดบ้านหลังนี้ หรือไม่ก็มีการอพยพออกมาย้ายบ้านมาบ้านหลังใหญ่ เพื่อไทย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับเพราะว่าการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์การต่อรองกันนั้นเกิดขึ้นอยู่ทุกขณะนักตอนนี้ ยังไงยังไงคุณธรรมนัสและกลุ่มคุณธรรมนัสเนี่ยก็ยังยืนยันว่าจะต้องอยู่กับกลุ่มเพื่อไทยและทักษิณเพราะ เห็นโอกาสที่จะยังเป็นรัฐบาล แต่ถ้า เกาะติดกับลุงป้อมและลุงป้อมนั้นมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับเกียรติเพียงพอจากทักษิณ ก็จะมีรอยของรอยปริ ที่ไม่สามารถจะทำให้นักการเมืองสสที่ต้องการ เป้าหมายชีวิตอย่างเดียวคือการเป็นรัฐมนตรีและอยู่ในอำนาจ ก็จะหดหายไป ส่วนกลุ่มคุณเฉลิมชัยในประชาธิปัตย์นั้นเกือบจะไม่ต้องวิเคราะห์ให้ ลึกซึ้งอะไรมากมายเพราะว่าพร้อมที่จะกระโดดเข้ามาเต็มที่ ถึงแม้จะมีปรากฏการณ์แปลกๆว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นสสประชาธิปัตย์ลุกขึ้นมาอภิปรายในสภาครั้งใดก็โจมตีรัฐบาล ของนายกเศรษฐาทุกครั้งไป ด้วย ลีลาโวหารที่ดุเดือดเลือดพล่าน สมเป็น ชื่อแบรนด์ฝ่ายค้าน แต่เป็นฝ่ายค้านเฉพาะตัว เป็นฝ่ายค้านปัจเจกในพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าสสประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมายืนคนละข้างกับรัฐบาล โดยที่ก็เป็นที่รู้กันในแวดวงการเมืองครับว่าสสประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่นั้นประคับประคองความสัมพันธ์กับฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะกับพรรคเพื่อไทยเอาไว้ อย่างดียิ่งเพราะรู้ว่า ปัญหาภายในพลังประชารัฐนั้นฝีแตกเมื่อไหร่ประชาธิปัตย์ก็จะมีโอกาสเมื่อนั้น ดังนั้นรัฐบาลผสมชุดนี้ทำท่ากำลังจะมีการเขย่ากันอีกรอบหนึ่งแต่เป็นการเขย่า ที่ ไม่ใช่ว่าจะไร้ความเสี่ยงเสียเลยทีเดียว ระเบิดเวลาระหว่างทางก็มี และมีการมองด้วยว่าอาจจะมีระเบิดเวลา ที่ทิ้งเอาไว้หลายเรื่องเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้มีจุดอ่อนอะไร กลุ่มที่ต้องการขัดขวาง การจัดสูตรรัฐบาลที่บางคนเรียกว่าเป็นรัฐบาลรวมชาติรัฐบาล ที่ ข้าม ขั้วแล้วข้ามขั้วอีกครั้งนี้ ถ้าประชาธิปัตย์เข้ามาเสียบ และตัดลุงป้อมออกไป คนที่คุมเกมในเพื่อไทย ที่มีเงาทักษิณอยู่อย่างเต็มพิกัดนั้น ก็จะสามารถเดินหน้าที่จะผลักดันในสิ่งที่ตนต้องการมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอย่าก็นึกอย่านึกว่าลุงป้อมนั้นหมดรัศมีหมดบารมีเสียเลยทีเดียว ที่ซ่อนๆอยู่ข้างในนั้นยังมีคนที่อยู่ในองค์กรอิสระที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับลุงป้อมนั้นก็ยังพอมี และก็ยังมีกลุ่มก้อนที่ไม่เห็นตรงกันเสียเลยทีเดียวในประชาธิปัตย์พลังประชารัฐและแม้กระทั่งในพรรคภูมิใจไทย ซึ่งขณะนี้ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มก้อนเป็นพรรคที่มีอำนาจต่อรองสูงสุด นั่งอยู่เฉยๆ คนที่จะต้องเหนื่อยต้องปฏิบัติการต้องจับให้วางตัวต่อรอง ก็คือเพื่อไทยภายใต้การกลับมามีบทบาทอย่างสูงยิ่งของผู้ก่อตั้งพรรคผู้มีบารมีเหนือพรรคเป็นภารกิจที่หนักเป็นภารกิจซับซ้อนและภารกิจไม่ง่ายเลยหนึ่งที่จะให้เพื่อไทยกลับมาเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งคราวหน้าสองประคองให้รัฐบาลชุดนี้ภายใต้การนำของนายกที่ชื่อเศรษฐาหัวหน้าพรรคที่ชื่อแพทองธารชินวัตรงานหนักมาอยู่ที่คนแก่อายุเจ็ดสิบห้าที่ชื่อทักษิณคนนี้ และอาการดิ้นรนต่างๆที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ล่าสุดก็คือการขออนุญาตศาลไปดูไบถึงสิบหกวันเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติ ข้ออ้างที่ว่าจะไปหาหมอ หรือจะไปพบปะนัดหมายคนสำคัญหลายคนที่นั่นนั้น เป็นเพียงหน้าฉากเท่านั้นเอง แต่หลังฉากมีการมองว่าดีลต่างๆยังไม่ครบจบสิ้นครับ มีคำถามว่าทำไมประเด็นเรื่องยิ่งลักษณ์ชินวัตรเงียบหายไป มีคนจับตาว่าอาจจะมีการไปพบปะกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เงียบหายไปทั้งๆที่เคยพูดเอาไว้ว่าคงจะใกล้วันที่ยิ่งลักษณ์กลับบ้าน เพราะว่ามีการมองว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรถึงแม้จะอยู่ต่างประเทศล่าสุดที่เห็นภาพคืออยู่ลอนดอนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอิทธิพลเหนือเส้นสายของตัวเอง มีคนมองว่าคุณเศรษฐามีความใกล้ชิดกับคุณยิ่งลักษณ์มากกว่าคุณทักษิณด้วยซ้ำไป ฉะนั้นการที่มีสายทักษิณสายยิ่งลักษณ์สายเศรษฐาและสายแพทองธารนี่ยังไม่รวมถึงสายบ้านจันทร์ส่องหล้ายกเว้นคุณทักษิณก็ยังมีคุณ หญิง พจมาน ฉะนั้นใครที่ดีลกับรัฐบาลชุดนี้เนี่ย จะ ต้อง ระบุตนเอง เค วาย ซี ระบุตัวตนของตัวเองให้ชัดเจนว่ามาจากสายไหน ฉะนั้นการบริหาร connection บริหาร สาย บังคับบัญชา สายตรงจากใครก็เป็นปัญหาใหญ่ในพรรคเพื่อไทย มีหนำซ้ำต้องไม่ลืมนะครับว่าในพรรคเพื่อไทยก็ยังมีก๊ก ยังมีมุ้ง ที่มาเป็นหุ้นส่วนในการ ลงทุนในกิจการพรรคการเมือง เพราะว่ากลุ่มคุณทักษิณนั้นเป็นกลุ่มใหญ่ละแต่ก็มีกลุ่มก้อนที่ชวนกันมาแบ่งโควต้ากันตามที่นั่งตามสสที่ตัวเองมี แบ่งสรรปันส่วนกัน ถ้าลงตัว ก็ดีไป แต่บ่อยครั้งก็ไม่ลงตัว เพราะว่าบางคนเชื่อว่าอำนาจต่อรองตัวเองมีสูงสูงกว่าที่แกนหลักอย่างที่คุณทักษิณประเมินไป นี่ยังไม่นับว่าการต่อรองระหว่าง ทักษิณกับเนวิน และกรณีของการ มีการประคับประคองนโยบายของภูมิใจไทยที่ถูก ในช่วงต้นๆของรัฐบาลชุดนี้ มองข้ามหรือทับซ้อน ดังนั้นขณะนี้การต่อรองผลประโยชน์ตำแหน่งแห่งหนพื้นที่ในการทำการเมือง จึง เป็นเรื่องที่อยู่ในภาวะของ การเขย่า ทั้งจากภายในพรรคเพื่อไทยระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทย ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐและการดึงเอาประชาธิปัตย์การต่อรองเจรจาเอาเก้าอี้อะไรตำแหน่งอะไรใครหลุดใครได้ จึงเป็นเกมการเมืองซึ่งทั้งสิ้นทั้งปวงนี้ผลประโยชน์ของประชาชนไม่ได้อยู่ในสมการเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ ที่เรียกว่านายใหญ่เพื่อไทย บทวิเคราะห์โต๊ะการเมืองหลายสื่อก็มอง ว่าตอนนี้ นายใหญ่เพื่อไทยผู้นำจิตวิญญาณเพื่อไทยจำเป็นต้องประนีประนอมกับบางกลุ่ม โดยเฉพาะกับภูมิใจไทย ยอมที่จะแลกเปลี่ยน ยอมที่จะ ไม่ให้มีการ ลุกขึ้นมา ต่อรองยื่นคำขาดจากกลุ่มที่เขามีอำนาจพอสมควร และก็แน่นอนว่าต้องสกัด เกมอำนาจจากบ้านป่ารอยต่อ เพราะว่า พลเอกประวิตร ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็น กลุ่มก้อนอำนาจที่อยู่ในภาวะอัสดงเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับ อย่าประมาทเป็นอันขาดเพราะว่า connection เส้นสายในแวดวง ทหารกองทัพกับการเมืองกับกลุ่มทุนนั้น สามารถสลับสับ เปลี่ยนได้ตลอดเวลา อยู่ที่ใคร ยืนอยู่ตรงไหนของวันเวลาใด ขณะเดียวกันก็เห็นชัดเจนว่า มีการ สับแสงของโต๊ะการเมืองบางโต๊ะบางสื่อบอกว่ามีการเปิดบ้านที่มีนบุรี เดินเกมมัดจำงูเห่าสีส้มล่วงหน้าก็มี มีข่าวอ้างกันแล้วครับ คนใน พรรค พลังประชารัฐบางคนก็อ้างว่าอย่านึกนะว่าพลังประชารัฐมีสสเพียงสี่สิบคนนั่นเป็นตัวเลขทางการบนโต๊ะ แต่ขณะนี้มีถึงห้าสิบคนได้ และอีกสิบคนที่เพิ่มเข้ามานั้นไม่ได้อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยก็เกิดการคาดเดาว่าเอ๊ะสิบคนนั้นเป็นงูเห่ามาจากไหนหรือ ก็ว่ากันว่ามีการ มัดจำ งูเห่าสีส้มล่วงหน้า ทำยังไง นี่ก็คือเกมนี้ ทักษิณจะไปคว้างูเห่าสีส้มมาด้วยหรือว่า จะต้องแข่งแย่ง ถ้าหากมีงูเห่าจริง ทั้งสิ้นทั้งปวงนี้จึงทำให้เกิดคำถามใหญ่เลยครับว่า เสถียรภาพของรัฐบาลผสมเนี่ยที่ดูเหมือนตัวเลขมีเพียงพอ สบายสบายผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญได้นั้นเนี่ยมันเหนียวแน่นจริงหรือเปล่า ลึกๆแล้ว วันที่สิบสี่ถ้าหากคุณเศรษฐารอด จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแปลว่าอยู่ในตำแหน่งต่อไปไม่มีความผิด ตามที่ถูกสวสี่สิบคนกล่าวหา ว่า มีข้อบกพร่องเรื่อง จริยธรรมในกรณีที่เสนอชื่อคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกถ้ารอดก็ไม่ได้แปลว่าการเมืองจะนิ่ง และจะมีความมั่นคงเพิ่มเติมเพราะว่า จะมีคำถามต่อว่าถ้าอยู่ต่อจะอยู่อีกนานเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งปีผลงานรัฐบาลชุดนี้จะถูกตั้งคำถาม ว่าที่คุณเศรษฐา เป็นหัวหน้าทีมรัฐบาลนั้น ตกลงผลงานจะทำให้พรรคเพื่อไทย มีสถานภาพที่มีหน้าความน่าชื่นชมคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยทั่วประเทศจะดีขึ้นไหมสส ของพรรคเพื่อไทยจะถามคำถามง่ายๆคำถามหนึ่งเลยครับ ว่าภายใต้การนำของนายกที่ชื่อเศรษฐานั้น จะทำให้ คะแนนของสสเขตในการเลือกตั้งคราวหน้าดีขึ้นจนกระทั่งสามารถเอาชนะก้าวไกลได้หรือเปล่าไม่ว่าก้าวไกลจะมาในรูปไหนจะอยู่ภายใต้ชื่ออะไรในการเลือกตั้งคราวหน้าก็ตาม ข้อนี้คำตอบณวันนี้คือ ไม่ได้ คุณเศรษฐาไม่สามารถจะสร้างให้เกิดคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ คำถามต่อมาก็คือว่าความพยายามที่จะให้พรรคเพื่อไทยมีภาพลักษณ์ของเป็นพรรครุ่นใหม่ โดยมีคุณแพทองธารเป็นแกนนำในการระดมคน รุ่นใหม่ให้เข้ามาสร้างพรรคเพื่อไทยให้มีแนวทางความนิยมชมชอบทัศนวิสัยวิสัยทัศน์สู้กับก้าวไกลได้หรือไม่ ถึงวันนี้ต้องถือว่ายังไม่ปรากฏสัญญาณใดๆว่าจะมีแนวโน้มไปทางนั้น การที่คุณ อุ๊งอิ๊ง ชูประเด็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่สามารถจะสร้างกระแสให้เห็นว่านี่คือแนวคิดใหม่ สร้างสรรค์แบบใหม่ที่ทันสมัย เพราะว่าโครงการซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้มี Impact ไม่ได้มีผลกระทบอะไรที่ทำให้มองว่านี่ไงนี่คือความทันสมัยใหม่สุดของพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของคนรุ่นใหม่ ตรงกันข้ามภาพลักษณ์ของแพทองธารทุกวันนี้กลายเป็นลูกที่เดินตามพ่อ ทั้งๆที่ลูกนั้น คือหัวหน้าพรรค สิ่งที่ปรากฏว่าเป็นบทบาทของหัวหน้าพรรคของคุณแพทองธารถึงวันนี้มีเรื่องเดียว คือกรณี บ้าน อยู่บำรุง คุณเฉลิมและลูกชาย ที่กลายเป็นยืนอยู่คนละข้างกับเพื่อไทย คุณแพทองธารแสดงจุดยืนเด็ดขาดชัดเจนไม่เอา ถ้าคุณวันจะต้องการมาปรับความเข้าใจก็ให้มาที่พรรคไม่มีการไปหาคุณลุง ไปหาคุณอาที่บางบอนเพื่อเคารพแสดงคารวะในฐานะที่เป็นรุ่นเดียวกับคุณพ่อ ไม่มีไม่มีเหลือเลย ดังนั้นตรงนี้แหละที่แสดงชัดเจนเพราะว่า อาจจะมองว่านี่เป็นบทบาทที่คุณแพทองธารต้องแสดงแทนคุณพ่อหลังจากที่ คุณเฉลิมอยู่บำรุงเปิดบ้านแถลงข่าว ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณอย่างดุเดือดและรุนแรง แต่นั่นเป็นเพียงบทบาทเดียว ซึ่งก็เป็นบทบาททางลบเพราะว่าไม่ได้ส่งเสริมให้เห็นว่าภาพของ เพื่อไทยนั้นก้าวเข้าไปสู่ ในจุดที่ประชาชนเห็นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นคุณเศรษฐาฐานะนายกคุณแพทองธารในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคยังไม่ได้มีผลงานอะไรที่จะทำให้เห็นว่า จะแข่งขันกับพรรคก้าวไกลหรือพรรค ภายใต้ชื่ออะไรก็ตามแต่ที่เป็นกลุ่มก้อนแนวความคิดชุดความคิดแบบก้าวไกล ดังนั้นคำถามก็จะตกมาที่ทักษิณชินวัตร ว่าถ้าหากบทบาทหลังจาก ยี่สิบสอง สิงหาพ้นจากความเป็นนักโทษได้ใบบริสุทธิ์แล้วจะมายืนตระหง่านเป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทย จะด้วยวิธีใดก็ตามแต่เพื่อจะไม่ถูกกล่าวหาว่าครอบงำพรรคซึ่งผิดรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะออกไปเลคเชอร์ออกไปแสดงวิสัยทัศน์ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีการกำหนดวันเวลาเอาไว้ เกือบจะทันที ที่ได้รับใบบริสุทธิ์จากกรมราชทัณฑ์ ยี่สิบสอง สิงหา เพื่อจะเปิดบทบาทของตัวเองอย่างเป็นทางการว่าข้าพเจ้าคือผู้มีวิสัยทัศน์ที่จะ ชี้นำ หรือที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ก่อตั้งนั้นกลับฟื้นคืนมาสู่ความนิยม แต่ว่า ที่คุณทักษิณกำลังทำอยู่คือการเมืองแบบเก่า การเมืองที่ไปต่อรองการเมืองที่ดึงพรรคโน้นพรรคนี้การเมืองที่ยอมประเด็นนี้เพื่อจะแลกกับประเด็นนั้นการเมืองที่จะไปต่อรองในพรรคนั้นพรรคนี้แตกเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็ดึงเอาส่วนที่เขายอมและตัดส่วนที่ไม่ยอมออกโดยยื่นหมูยื่นแมวให้กับกลุ่มที่มาและสามารถที่จะกำหนดทิศทางจำนวนตัวเลขของสสที่อยู่ในกำมือได้ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าจะสามารถสร้างให้เกิดคุณภาพของรัฐบาลในการทำงาน ที่จะแก้ปัญหาที่ประชาชนกำลังถามหานั่นคือปัญหาเศรษฐกิจและปากท้อง การที่มีตัวเลขของคนไปลงทะเบียนใน แอป ทางรัฐเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้รัฐบาล ประกาศด้วยความภาคภูมิใจว่าสิบหกล้านคนแล้วกว่าสิบหกล้านคนเช้าวันนี้อาจจะมีตัวเลขไปถึงยี่สิบล้านแล้วก็ได้ แต่นั่นไม่ใช่เป็นผล สำเร็จหรือผลงานเพราะว่านั่นคือจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง ยังห่างไกลจากการที่ประชาชนได้รับเงิน เข้าอยู่ใน Digital Wallet และยังต้องพิสูจน์ว่ากระบวนการระบบจ่ายเงิน Payment System บนมือถือ ที่จะเชื่อมโยงกับ ธนาคารสถาบันการเงิน และที่จะต้องเชื่อมโยงกับร้านค้าต่างๆยังมีอีกหลายขั้นตอนยิ่งมีคนลงทะเบียนได้เยอะยิ่งแปลว่าความคาดหวังจะสูง ดังนั้นรัฐบาลนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าถึงแม้จะหาเงินมาได้ซึ่งก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่าตกลงจะหาเงิน สี่แสนห้าหมื่น ล้านได้จริงหรือไม่ วันนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่ ยังมีคำถามอีกหลายคำถามว่าเงินจากไหนและการกู้จำนวนมหาศาลจนกระทั่งทำให้เป็นงบประมาณ ที่ ต้องกู้เงิน จนกระทั่งติดเพดาน ใกล้ๆกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หนี้สาธารณะนั้นเนี่ย จะมีคำตอบอย่างไรว่ามันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาปากท้องได้อย่างจริงจัง แล้วก็ยังไม่มีคำตอบว่าหากฉีดเงิน สี่หมื่นห้า สี่แสนห้าหมื่น ล้านเข้าไป กระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว จี ดี พี จะโตเท่าไหร่เพราะรัฐบาลเลิกตอบคำถามนี้หันไปเน้นประเด็นเรื่องที่จะใช้ระบบนี้เพื่อจะทำให้รัฐบาลกลายเป็นรัฐบาล Digital Government ซึ่งก็ ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าในแง่ปฏิบัติจับต้องได้มันคืออะไรกันแน่ มันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าคำว่า Digital Government นั้นรัฐบาลได้ทำผ่านกระทรวง ดี อี เอส และมีการลงทุนทำแอปต่างๆนานา แต่ว่าพอเปลี่ยน story เปลี่ยนเรื่องราวของเป้าหมายของการใช้เงินถึง สี่แสนห้าหมื่น หรือ ห้าแสน ล้าน มันก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะ เรื่องมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาใช่หรือไม่เป้าหมายเดิมมันเปลี่ยนไปแต่เงินที่ใช้เนี่ยมันยังเป็นจำนวนมหาศาล แต่นั้นท้ายที่สุดถึงแม้จะมีการพยายาม จะ ปรับโครงสร้างพรรคร่วมรัฐบาลให้เหนียวแน่น ให้มีเกินสามร้อยสิบสี่เสียงไว้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ไม่ว่าจะสามารถพิสูจน์ว่าการปรับเปลี่ยนการดึงเอาพรรคนั้นเข้าและตัดพรรคนั้นออกหรือตัดบางส่วนของพรรคนี้ออกนั้นจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ารัฐบาลกำลังตอบโจทย์ที่สำคัญก็คือว่าตกลงผลงานรัฐบาลคืออะไร การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยใช้เวลาสมาธิทรัพยากร การอธิบายมากมายช่วงปีนึงที่ผ่านมาต้องเรียกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ทำอะไรยกเว้นจะไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตจนกระทั่งโครงการอื่นๆ ที่ควรจะให้ความสำคัญไม่น้อยไปกว่าดิจิทัลวอลเล็ตหรือว่ามากกว่าด้วยซ้ำนั้น ถูกมองข้ามและถูกทอดทิ้ง กลายเป็นว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทุกวันนี้ คล้ายๆกับเป็นผู้จัดการบริษัทครับ ไฟน้ำท่วมก็บินไปดูน้ำท่วมไฟไหม้ที่ไหนก็ไปที่นั่น แต่นั่นไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของผู้บริหารประเทศที่ต้องมีวิสัยทัศน์และต้องวางยุทธศาสตร์ของประเทศ คุณเศรษฐาจะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่ยังบริหารประเทศนี้เหมือนกับเป็น หัวหน้า เสมียน เป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัย ที่ไหนมีปัญหาคุณเศรษฐาจะโทรติดต่อบินลงไปดูเอง ทั้งๆที่มีรัฐมนตรี ทั้งๆที่มีปลัดกระทรวงทั้งๆที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งๆที่มีรัฐมนตรีช่วยมีอธิบดี กลไกของรัฐเนี่ยมีทั่วประเทศ แต่ก็ดูเหมือนว่า นายกรัฐมนตรีจะไม่ได้มาดูประเด็นหลักๆใหญ่ๆการจัดวาระที่สำคัญ เราจะเห็นคุณ เศรษฐาวุ่นทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็น อ่านจาก ข้อความใน X ก็จะรู้เลยว่า นายกไม่ว่างเลย ไม่ว่างที่จะคิดเรื่องใหญ่ว่าตอนนี้จัดลำดับความสำคัญไปถึงไหน นายกทำแล้วทิ้งทำแล้วก็หาย ที่บินไปชวนใครต่อใครมาลงทุนแล้วก็เงียบไปแล้วครับว่าตกลงแต่ละเจ้าที่ไปพูดคุยกันเนี่ย มันปรากฏเป็นรูปธรรมอะไรอย่างไร ตัวเลขที่จะบอกว่า จี ดี พี มันแค่ สองจุดเจ็ด จะต้องดันให้ได้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถลงออกมาว่าจะทำ หนึ่ง สอง สาม เพื่อจะให้ดัน สามเปอร์เซ็นต์ ก็เงียบหายไปเช่นเดียวกัน แล้วพอรองนายกพิชัยรัฐมนตรีคลังด้วย มานั่งเนี่ยก็ เดิมทีก็สันนิษฐานว่าคุณพิชัยจะเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจจะดูแลภาพรวมเศรษฐกิจ แต่ในทางปฏิบัติเราก็ไม่เห็นภาพนั้น คุณพิชัยก็ยังไม่ได้มีโรดแมพหรือว่ามีแนวคิดว่าตกลงแผนการ ที่จะทำให้เศรษฐกิจที่เราชะลอตัวลง และมีปัญหาสารพัดสารพันเนี่ย มีแนวคิดยังไง มีวิธีคิดยังไง ก่อนอื่นมีวิธีคิดและผมก็พยายามฟังแล้วก็เอาใจช่วย คิดว่าอย่างน้อยสุดถ้าหากนายกเศรษฐาชอบบินไปโน่นไปปรากฏตัวไปที่ชายแดนไปดูเขาหันเสาอิน Wi-Fi ให้หันมา ข้างนี้ให้ไปยึดเคเบิลเนี่ยไปเอง ก็นึกว่าอ่ะอย่างน้อยคุณพิชัยก็จะเป็นแม่บ้านเกี่ยวกับเรื่อง เศรษฐกิจแต่ก็ไม่ครับ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ น่าสนใจมากว่ามันเกิด อะไรขึ้น นี่ครับ สถานการณ์ล่าสุดที่เห็นนั้นเกมกลายเป็นเกมการเมืองที่พยายามจะจัดพรรคโน้นเข้าพรรคนี้ออก เป็นการเมืองแบบเก่าในการสานประโยชน์ แต่ว่ามันจะไม่เกิด ผลในทางปฏิบัติที่จะทำให้เราเห็นว่าเรากำลัง มีโอกาสที่จะสร้างประเทศชาติและทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง